ไปที่หนองคายอีกครั้งหนึ่งครับนี่ก็ได้มีการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็กนะครับ
ครับ ใช่ฮะก็มีการลงนามประกาศเจตจำนงและก็บันทึกข้อตกลงตามความร่วมมือการแก้ไข นะครับการปัญหาการใช้แรงงานเด็กแล้วก็แรงงานบังคับในกิจการผลิตน้ำตาลจากอ้อยตลอดสายโซ่การผลิตครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายคุณมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีลงนามประกาศเจตจำนงและก็บันทึกข้อตกลงความร่วมมือการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับในกิจการผลิตน้ำตาลจากอ้อยตลอดสายโซ่การผลิตโดยจะมีการร่วมมือกันในการควบคุมดูแลและมีการติดตามเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับนะครับในกิจการผลิตน้ำตาลอย่างที่บอกไปไม่ให้มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ ทางด้านนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับท่านก็บอกว่าการแก้ไขปัญหานี้ไม่ให้มีการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับอย่างถาวรนั้นเนี่ยนะครับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับในจังหวัดหนองคายจะร่วมมือกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาและมีการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับเด็กประกอบกับผู้ประกอบการและชาวไร่อ้อยก็ให้ความร่วมมือในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่นะครับซึ่งก็จะทำให้ปัญหาการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับนี่หมดไปนะครับ
ครับ